V Group V Care
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group V Care กับผมสมศักดิ์กำเนิดวานิชผู้ฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์บริการ บริษัท V Group Honda Car สำหรับวันนี้จะแนะนำในหัวข้อเรื่อง การเข้ารถและออกจากรถอย่างปลอดภัย สิ่งแรกเลยเราต้องดูสภาพแวดล้อมรอบตัวรถก่อน โดยการเริ่มเดินผ่านจากฝาโปรงหน้า นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นรถว่ามีจากด้านหลังหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปนั่งในตัวรถอย่างปลอดภัย จากนั้น ให้ทำการ เปิดประตู การเปิดประตูก็ไม่ควรกว้างจนเกินไปนะครับ และก็เข้าไปนั่งในตัวรถอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้ามานั่งในรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการล็อกประตูเพื่อความปลอดภัยครับ ถัดมาการออกจากตัวรถนะครับ ซึ่งเราต้องดูสภาพรอบๆตัวรถก่อน โดยการมองกระจกมองหลัง กระจกมองข้างซ้ายขวา หันศีรษะผ่านไหล่ซ้ายขวา แล้วก็มองรถด้านหลังว่า ไม่มีตามมาครับ จากนั้นให้เปิดประตูอย่างช้าๆ กว้างประมาณ1ฟุต ก่อนที่จะก้าวขาลงเนี่ย ให้เรา หันศีรษะมองรถด้านหลัง เพื่อจะได้เห็นว่ารถไม่มีจากด้านหลัง แล้วก็เปิดประตู ไม่ควรกว้างจนเกินไป จากนั้นก็ให้ทำการปิดประตูให้สนิท และก็ทำการล็อกประตูทันที เมื่อทำการล็อกประตูเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการเดินไปด้านท้ายรถ ผ่านฝากระโปรงหลังโดยเดินตามเข็มนาฬิกา เพื่อจะได้เห็นรถที่ขับตามมาจากด้านหลังครับสำหรับคลิปการเข้าออกรถอย่างปลอดภัยผมเองหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านลูกค้า หรือท่านผู้ชมบ้างพอสมควร หากถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
V Group V Care.